ก็ขอสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ วันนี้ ผมมาเล่น โหมด urf ตัวที่ผมเล่นก็คือน้องไปนะครับ วันนี้ผมมากับเพื่อนอีกสามคนนะครับ คือ สองคนนี้ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เออคนนี้ เดี๋ยวเรามารอดูกันเลยว่า ตานี้ จะรุ่งหรือจะดับ ป่ะ โอเค ป่ะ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 ไปบนไปบน
กูว่าตัวสองตัว สักเลย
ไป เดี๋ยวมีคนแตกบอกเลย จวัก จวัก
โอ้วะ
จวัก
โอ้ยเชี่ยกูตาย
จวัก
เชี่ยคือฝั่งเราโดนมันล็อกไม่ได้
โอ๊ย โอ๊ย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 เจ็บ
โดนเขาขอตัวขัง
จวัก
ทำไมกูโดนล็อกเหมือนกูจะตายหรือว่าไอ้แบบ นี่โอ๊ย
เฮ้ยกูตายแน่กูตายแน่
โอ้ยเชี่ยกูตาย
กูก่อนจะไปเอาตัวข้างหลังไอ้สัตว์เลย
หมดเวลาสนุกแล้วสิหมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ
โอ้เชี่ยมันหลังมาสัตว์
โอ้กูเจอเอสเรียวไม่ไหวไม่ไหว
โอ้โหไอ้เหี้ย หนูอยู่แบบ
ฉันว่าฉันไปเรียนบนดีกว่านะนะ
เฮ้ยกูมากลางไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยแหลกแหลก
ฉันว่าฉันว่าฉันมาบนดีกว่า แต่เจอมอร์แกน่าฉันก็ลำบากเหมือนกันนะ แต่ฉันเชื่อมั่นนะนะ เออนั่นไงเต็มหน้าฉันเลย
กูไม่ได้โล่แล้วอะโคตรเร็วเลย
โอ้โห
โอ้ยมึงไปแทนวะเฮ้ยมาถึง
โลหมด เกินอะ โลมึง
เฮ้ยโล่มันนานจังวะ
โอ้
เกินไปเกินไป ให้มันน้อยๆหน่อย
เฮ้ย สวย โอ้
โอ้โห ตัวหีหมาทั้งนั้น
แต่นี่โอ้โหคอโบอ่ะ
เชี่ย
หายละ
เออ ตายครับ วอร์ด วอร์ด โอ้
อ้าวเอฟซีมาช่วยเอาถูกละ
อ้าว
เอสเลียว ฉันว่าเอสเลียวควรไปต่อข้างบนนะ ฉันเนี่ยสิ ควรอยู่เลนล่าง
โอ้ย ตีนเหี้ย
สวยครับ ไม่ใช้เรื่องละ แรงแรง ช่องแคบแคริบเบียน อุ๊ย ตายแล้วเนี่ย โคตรนานเลย
กลับบ้านเลย
อะไรเนี่ยคือมัน
ของแรกเลส
ว่า
ให้ฉันไปกลางไหม
ไม่ <laughs>
ฉันละเกียดแกจริงๆเลยเหมือนกันน่ะ
หายแล้ว
ตายครับ
โอ้โลงโลง
ฉันบอกนายแล้ว เดี๋ยวฉันจัดการเอง จินเนี่ย
กูคือกูใกล้ตายแล้วกูไปสู้กับมัน
โอไมโม ชิน
นี่คือมึง
เดไดดิ
นี่อยากกูเป็นคนสั่งเลยไงวะเนี่ย
เปล่า กูต้องการเลนที่มัน easy กูจะได้เกิด
ไปไอ้เหี้ยมึงกลับเลยไป
ดูแล้ว
ได้เหี้ยกูได้ฆ่าแล้ว
ไปล่างต่อ เรารู้ว่าท็อปนายอยู่ได้ เดี๋ยวกูมาไปช่วยบกลางล่างแบบ
กลางล่างนี่คือมึงไปช่วยทุกคน
เกือบแล้ว สมองไวป่านนี้ไม่ตอนนี้แล้ว
ดับเบิลคิว
โอ้ย
ดับเบิลคิว เฮ้ย กูขอตังค์ก่อน
จะตาย
โอเค ได้ของละ ฉันมาแล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โหกูปล่อยตัวแก่แล้วนะกูอยู่ นะมึงมึงดันเลยเร็ว
มันไม่ให้กูกลับว่ะ
มึงดูแล้ว กลับบ้านยังแปดนาทีแปดแปดวิไอ้สัส ก็เกือบตายห่า
Your turns มันต้องมีคนแตกแล้วอย่างเงี้ย โหโหแกคิดว่าแกจะหนีรอดฉันงั้นเหรอ
ป้อม
โอเคเดี๋ยว
แต่มันต้องดันดันให้มันแตกสักป้อมแล้วล่ะ
เดี๋ยวบนเดี๋ยวกูอยู่เองกูฟาร์ม
อื้อหือกูดึงช้าไป โอ้สองตัวนี้กูลำใหญ่
โอ้โหใหญ่เนี่ย ไปไป
เกินแต่ละตัว หนังหมาทั้งนั้น
ก่อนฟาร์ม
ตัวหนังหมาทั้งนั้น
สู้กันทีที
ไม่ยุ่งละ
โอ้โหมันเจียเยอะเลย
ไอ้เฮียโลกันทีทีก็ สู้ไปวะ
สวย beautiful awesome ชายผู้เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่ใช่ผู้เหนือกาลเวลาสิ
เอ้าดีไม่ตายสัตว์ โอ้โหอะไรวะกูดีดไม่ตายเหี้ยเกิดอะไรขึ้น แล้วกูดีดแล้ว
Double kill เออกูตายแล้วเนี่ย เกินไปอะพวกเนี้ย เท่าไหร่เนี่ยสองพันเก้าโอเค
โอ้ โอ้โห โอ้โหโอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย
ฉันพร้อมแล้วฉันชาย
อืมไอ้เหี้ยมึงล็อกกูกูตายไอ้เหี้ย
กูจะโดนดักกระทืบหรือเปล่า กูโดนจริงด้วย อุ้ยอุ้ยเยอะเยอะ
โอ้โห
กูสัวแล้ว กูสัวแล้ว
โอ้โห
เยอะเกิน
อาราป๊อปดีสัตว์ อืมเดือด เดือดดีมาก
เออ กูจะพุ่งมาทำไม ทำไมกูไม่กดแล้วกูพุ่งแล้วกู My bad sorry
ทำมัน
sorry my bad แค้นนี้ต้องได้รับการชำระ โอ้โห
โอ้โหทำไม
เฮ้ยเฮ้ยมังกรมังกร
เฮ้ย สลาเชียตีตรงตีอ่ะเดี๋ยวก็ตายหรอกอะไรเงี้ย
อย่าพูดนี่เป็น
ไอ้เหี้ยไม่ฆ่าเสร็จไม่ไม่ไม่เออไม่ไม่ต่อด้วย
โอ้ย
พูดนี่ไม่ทันขาดคำ
ไอ้เหี้ย
คนจริง
ตามกูทันละ ตามกูทันหลายสัตว์
Beautiful สวยงามครับ
อะไร
สวยงามครับ เอ้ยโอ้โดนดักกระทืบ เอวิ่งดิ ฉันโดนงูรัด ไปตบจินดีกว่า
โอเค
กูบอกเลยกูปากยาวเลยนะ
กูจะได้วิ่งไวๆ โอเค
วิ่งดิเอ ตาย โอ้โหไม่ใช่เรื่องแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
พวกมันเดินตามหากิน อ้าวเป็นอะไร คน
อะไรนะที่แม่สีตางชอบพูดอะ
ตาย
ฉันเป็นคนไทยนั่นน่ะ คนไทย
พูดเหรอ
ไทยไม่ว่าอิสระอะไรวะจำไม่ได้
จะพูดเหรอ
หลังบับไปไหนวะ
มาตีเล่นเฉย
นี่ไงหลังบับ
โอ้ขาโคตรไกลไอ้เหี้ย
กูใส่มากเลยสัตว์
โอ้ my god โอ้
โอ้ย
มันช่วยเลยไอ้เหี้ย ตรงนี้ไม่งนักเลงเลย
โอ้โหว้าว ชีวิต โดนทำร้าย
ตัด เยอะตัดยาก
โอ้โหตายตายตาย
เอ้า เล่นเยอะอะ ของเล่นเยอะอะ
หลายอย่างที่หายเลยอยากของเล่นเยอะ
เหี้ยของเล่นเยอะสัตว์เลยอะ เอาบอลได้พี่
โอ้ยสไปร์เดอะฟักเกอร์
นั่นแหละ
อหย่างวะ
โอ้ยหิวดีว่ะนี่มันหิวคุงดีว่ะ
อ่า กูจะออกแล้ววะ ไอ อี ไอ อี ใช่ เฮ้ย ไอ อี ไม่ได้ใช้อ่ะ ออกจากก่อนเลยดีกว่า ตัดฮิว ไม่จำเป็นอ่ะ
ตัวอะไรวะ โอเคไอ้สัส
มันอยู่ตัวเดียววะ
อะไรอะไรมีสองตัว
อะไร
มีสามตัวละ ว่าอยู่
คนไทย แปลว่าอิสระ
ไอ้ที่ตัวมันโอ้โห
โอ้ย ฉันหิว
ว่าทำหน้าอยู่
แตก
ตัวอะไรบ้าง
<laughs> ฉันหิว
ผมว่าแปลว่าทำหน้าอยู่นะ ทุกคน
ฉันโดนงูหลาม
ตลอดเลย
เฮ้ย เฮ้ย ตายได้แหละ หลอดกระบาแล้ว มันออกอันนี้เหรอ อย่าให้กูตาเอมึงแล้วกัน เจอละ
โอเวแล้วไม่เห็นคือ
เกือบโดน
Oh no! Oh no! Oh no!
เล่นมันเยอะ ยากติไอ้เหี้ยแม่งมาทุกอย่างเลยเมื่อกี้ เล่นเล่นเล่น เล่นไงวะ
ห้าห้าหนึ่งสามเก้า
โอ้โอ้โดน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 โอ้โหขังแบบเป็นชั่วโมงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เฮ้ย อะไรมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งขังเป็นชั่วโมงไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อย่าเด็กมาหากูนะเว้ย
เอาเจอเอสเดียวละ โอ้โหเจอเอสเดียว <laughs> เจอเอสเดียว เจอเอสเดียวก็เฮีย เจอแม่มันแทน
มองกันเร็ว
หมอกันเลียว
หัวเดียว
เร็ว เดินไปเจอมองกันเร็วเลย อืมอร่อย
อืม อร่อย จะล้วงยังไงวะมอร์กาน่าเนี่ย จะออกสัญญาด้วย โอ้โหบ้านครับ เฮ้ยตายหมู่แล้วเอาตายนี่หว่า
โอ้โหมึงขังเป็นชั่วโมงแล้ว
ไหวไหวนะกูไม่อยู่เนี่ย
เหี้ยขังเป็นชั่วโมง เฮ้ยคนนี้ทำอะไรเนี่ย
คนไหนวะ
เหมือนฉันจะเจอเหยื่อ ฉันโดนงูรัดอีกแล้วอ่ะ
เหี้ยเอ้ย
เจอละ เอาตาย What What
โอ้ยชี้ชี้ชี้โอ้ย
มันกล่าวถูกได้ไงวะ
กินไหม
มันยิงกันตีไปเฮียไอ้เฮียนั่นกลับบ้านพอดี กูดันเอง กูสานต่อมึงเอง เออ เยอะเยอะ เออ ไม่ใช่เรื่องแล้ว วิ่งแล้วเอ๋
ก็ดูวิ่งที่สัตว์โอ้ยเหี้ย หมดสุขสม
โอ้ยแม่มันมา แม่มันมา
ต้องห่วงกูจะไปลอยบ้านต่อเนี่ยนั่นคือหน้าที่ของกู เผื่อมึงไปดันบ้านเลย
หน้าที่ของมังกร
พอตอน
เอาเอาเจอเหยื่อละ
มีหลายตัว
ชายผู้มากับจิน โอ้โหมอร์แกน
โอ้ย เรียวอ่ะจบ
กูอยากข้ามมาหน้าวะ
มอร์แกนเลี้ยวอีกอะ ฉันระเบื่อแกจริงๆเลย โอ้โห เต็มหน้ากูเลย
นั่นไอ้เหี้ยบอกแล้วมันขังสิบชั่วโมงไอ้เหี้ย
กูรอดอยู่ กูรอดอยู่ เพราะว่าฉันจะไปแล้วอะ
โอ้ ไอ้เหี้ยดูมันผ่านกูดิสิบชั่วโมงไอ้เหี้ย
อุ้ย กูแตก I know you can do it เอาเอาเอา เรื่องเรื่องโอ้เฮียสตันรัวใช่ไหมเลย
โอ้ยเหี้ย อย่ามึงตันกูขนาดนี้ขนาดมึงไม่ได้แรงนะไอ้สัตว์มึงตันกูชิบหายเลย
ออกอะไรดีวะ อิน
อืม
ลังบับครับ
ปาก
คุ้มได้ใช้แน่
เออ
โอ้ยไอ้สัตว์ ปล่อยบ่อยวะ
ปล่อยไปดิ
ปล่อย ว่าเนี่ยเนี่ย
ยู เอฟ เนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งผีแม่งมาแบบทุกวันเลย
เรายิงมาครึ่งหลอดเลยนะเว้ย นี่ โอเค
ฉันโดนงูรัด
กูหายเศร้า
โอ้ผีไปละ โคตร
ไออี เวนต้องออก
อือหืออือหืออือหือแล้วมึงจะขนาดนี้ <laughs> ตายให้มึงก็ได้
คนเชื่อดันบ้านเลย
ดันมันเลย
ตอนนี้คุณกับว่าแล้วตอนนี้
เพื่อนผมดันมันเลย ตุ้ม
อุ้ยอุ้ยจะตายแล้ว
แตก
อุ้ยมันก็น่าจะตายแล้วพี่
มันแตก
ดันมันเลย
นี่มันคอกันหน้า
สายลอยนี่หว่า
โอ้เจ็บเจ็บมาก
ค่ายไม่เยอะ แต่น้องสายฟาร์มครับ แตก <coughs> โดนล็อกทีเท่ากับ มรณภาพ
เอาเอาเชี่ย
โคตร
ไอ้เหี้ย
ว้าว
ตอนนี้กูดันบ้าน
เลยเลยเลย เย้ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ชนะ เหี้ยกูเล่นมาสี่ตาเย็ดแม่
ดีมากการพูดพูดปิดคลิปไปกูดีมาก
ไป เลิก